สวัสดีครับวันนี้ ก็ เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับกับการ เอามาตรฐานของ NFPA เนี่ยมารีวิวนะครับให้พวกเราได้ รู้กันว่า NFPA เนี่ย เขามีมาตรฐานเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ตัวที่ผมจะเอามาให้ดูวันนี้นะครับก็จะเป็นมาตรฐานของ NFPA 72 นะครับ NFPA 72 นี่ก็จะเป็นมาตรฐานที่พูดถึงเรื่องของ ระบบ Fire Alarm นะแต่ชื่อมาตรฐานเต็มๆก็คือ National Fire Alarm and Signaling Code นะครับเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยตอนนี้ที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชัน 2019 นะครับเล่มนี้ผมสั่งมาจากNFPA ที่อเมริกาเมื่อปีที่แล้ว นะครับจะสังเกตว่าในมือที่ผมมีอยู่เนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ย สองเล่ม มาดูเล่มแรกกันก่อนนะเล่มแรกเนี่ยจะดูบางกว่านะครับบางกว่าถ้าเห็นก็จะรู้ว่าเล่มนี้จริงๆแล้วคือ standard ที่เรียกว่าเป็นมาตรฐาน นะครับในนี้ก็จะเป็นตัวเนื้อมาตรฐานล้วนๆเลย นะครับไม่ได้มีคำอธิบายหรือขยายความในแต่ละ หัวข้อหรือในแต่ละบทก็จะอ่านยากหน่อยแต่ว่าก็จะ บางนิดนึง นะครับส่วนอีกเล่มหนึ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยโอ้โหเล่มนี้หนานะครับหนามาก เล่มนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะตกราวๆสัก พันเกือบ 1,200 หน้าได้1,180 กว่าหน้านะก็หนาทีเดียวนะดูจากปกนะครับแล้วถ้าเกิดดูด้านหน้าก็จะเห็นเลยครับว่าตัวนี้เป็น NFPA 72 Handbook นะครับก็คือคู่มือ ของมาตรฐาน NFPA 72 ก็คือเรื่องของ National Fire Alarm and Signaling Code ถ้าบ้านเราเราก็เรียกกันง่ายๆแล้วกันก็คู่มือสำหรับการออกแบบนะฮะติดตั้ง นอกจากนี้ในเล่มนี้ก็ยังมีเรื่องของการตรวจสอบทดสอบบำรุงรักษาระบบ Fire Alarm ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไปดูในแต่ละบทให้นะครับว่าในเนื้อหาเนี่ยมีอะไรบ้างเล่มนี้นี่ผมสั่งมาตั้งแต่เดือนกุมภาปี 2019 นะครับ ก็รวมตัวราคาหนังสือ รวมชิปปิ้งรวมค่า handling ต่างๆเนี่ยก็ประมาณสักกลมๆ250 US ดอลลาร์ นะครับก็ประมาณสัก 7-8,000 บาทนะครับเล่มนี้เฉพาะเล่มนี้เล่มเดียวนะครับเล่มนี้เล่มเดียวนี่ใน NFPA 72 เนี่ย ก็มีบทที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาเนี่ยอยู่ทั้งหมดเนี่ย ประมาณ 29 บท นะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น annex ก็เป็นภาคผนวกนะครับ อยู่อีก หลายร้อยหน้าเหมือนกัน นะครับใน 29 บทเนี่ยก็ไม่ได้มีเนื้อหาทุกบทนะครับบางบทก็จะถูก reserve เอาไว้นะครับเพื่อที่จะใช้เพิ่มเติมใน revision หน้าๆนะครับผมคิดว่า NFPA ก็เตรียมมาอย่างนั้น บทที่น่าสนใจใน NFPA 72 ครั้งนี้นะครับก็จะมีอย่างเช่น Chapter 7 เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของ documentation ต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของระบบ Fire Alarm ที่มีตัวย่ออย่างเช่น SIG Fun นะครับ หรือ SIG TMS นะครับ พวกนี้ก็คือรายละเอียดต่างๆ ส่วนใน chapter 10 เนี่ยก็จะพูดเกี่ยวเรื่องของ fundamental นะครับก็คือพื้นฐานของระบบ Fire Alarm ว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็จะมีพูดถึงเรื่องของ Design and Installation พูดเรื่องของ Personnel Qualification พูดเรื่องของ Signal Priority พูดเรื่องของ Power Supply พูดเรื่องของ Detection and Signaling นะครับ พูดเรื่องของ Annunciator ต่างๆนะครับ เรื่อง Impairment นะครับ ก็อยู่ใน chapter 10 ที่พูดถึงเรื่องของที่เป็น chapter ที่พูดเกี่ยวเรื่องของ Fundamental ส่วน chapter 11 นี่ reserve ไว้นะครับ chapter 10 12 เนี่ยพูดเรื่องของ Circuit และก็ Pathway นะครับ chapter ที่น่าสนใจที่ทางผมเองเนี่ยก็เอามาใช้ด้วยเหมือนกันนะ ก็ในนี้ก็จะเห็นอยู่นะครับก็คือ chapter 14 ซึ่ง chapter เนี้ยก็บทเนี้ยน่าสนใจมาก บทที่ 4 เนี่ยของ NFPA 72 เนี่ย จะพูดถึงเรื่องของการตรวจสอบ ทดสอบแล้วก็ บำรุงรักษา ระบบ Fire Alarm ความแตกต่างของ NFPA 72 กับ NFPA 20 ก็คือว่าใน NFPA 20 เนี่ยเป็นการพูดถึงเรื่องของมาตรฐาน fire pump ซึ่งแยกเรื่องของ inspection testing and maintenance ซึ่งเราใช้ตัวย่อว่า ITM เนี่ยนะครับ split เลยออกไปเป็นอีกเบอร์หนึ่งเลยก็คือ NFPA 25 แต่ใน NFPA 72 เนี่ยรวม เรื่องของ inspection testing and maintenance เนี่ยอยู่ในเบอร์ 72 เลยไม่ได้แยกออกไป นะครับ แล้วก็อยู่ใน chapter 14 ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยราว 90 หน้า นะครับ ใน chapter 14 ก็จะพูดเรื่องของ application เรื่องของ general คือเรื่องทั่วไป แล้วก็ 3 เรื่องหลักเลยก็คือเรื่อง inspection testing and maintenance แล้วก็มีเรื่องของการ record data นะครับ การทำ report ต่างๆ อีกบทหนึ่งที่น่าสนใจคือบท 17 บท 17 นี้พูดถึงเรื่องของ initiating device ซึ่ง ในระบบ Fire Alarm เนี่ย initiating device เนี่ยนะครับก็จะมีตั้งแต่ manual call point ก็คือไอตัวสวิตช์กดนะด้วยมือเนี่ยเพื่อแจ้งว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ เราพูดถึงเรื่องของ smoke detector นะครับที่ใช้ในระบบ Fire Alarm เราพูดถึงเรื่องของ heat detector ที่ใช้ในระบบ Fire Alarm เราพูดถึงเรื่องของ beam smoke detector นะครับ งั้นในนี้ก็จะมีรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างครบ นะครับ มีตัว Gas detector นะครับพูดถึงด้วย Carbon monoxide detector มีพูดเรื่องของ sprinkler water flow alarm initiating device นะครับมีพูดเรื่องของ manual actuated alarm initiating device มีพูดถึงเรื่องของ fire extinguisher electronic monitoring device มีพูดเรื่องของ supervisory signal initiating device พวกนี้ก็คือสัญญาณ supervisory ที่ส่งมาจากระบบ ไฟปั๊มนะครับ หรือบางตัวก็เป็นสัญญาณที่ส่งมาจากระบบ ดับเพลิง บางประเภท อย่างเช่นพวกดับเพลิงที่สารสะอาดก็ส่งสัญญาณเข้ามาให้ระบบ fire alarm เพื่อ acknowledge นะครับเพื่อรับทราบว่าเกิดตัว alarm ขึ้นในระบบด้วยนะครับเป็น acknowledge นะครับ เพื่อให้ระบบ fire alarm เนี่ยตู้ fire alarm ของอาคารเราเนี่ยรับทราบ บทสุดท้ายเนี่ยที่อยู่ในส่วนของ chapter ที่สำคัญก็คือบทที่ 18 บทนี้จะพูดถึงเรื่องของ notification appliance notification appliance เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยจริงๆ ก็คือเป็น อุปกรณ์ที่ให้สัญญาณเสียง หรือจะเป็นแสงก็แล้วแต่ นะครับงั้นในบทนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ audible characteristic ก็คือคุณสมบัติของตัวให้สัญญาณที่เป็นเสียงว่ามีคุณสมบัติยังไง ตัวให้สัญญาณที่เป็นลักษณะของแสงนะครับ มันมีคุณสมบัติเป็นยังไง Public Mode ทำงานยังไง Private Mode ทำงานยังไง นะครับ และนอกจากนั้นก็ยังจะมีรายละเอียดเพิ่มเติม เช่นพวก Supplementary Visual Signal Mode นะครับ ยังมีเรื่องของ Textual Audible Appliance นะครับนะพวก Strobe Light ใช้งานยังไง พวก Horn ใช้งานยังไง นะครับ นี่ก็เป็นบทหลักๆ ที่ผมคิดว่ามีประโยชน์กับผู้ที่จะออกแบบหรือติดตั้งใช้งานระบบ fire alarm ในเบื้องต้น ส่วนบทที่เหลือเนี่ยไล่ตั้งแต่บท 19 นะครับ 20 21 ไปจนถึง 29 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของ Signaling Code เกือบทั้งหมดเลย บางบทยัง reserve เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะใช้เพิ่มเติมในมาตรฐานใน revision ต่อ ๆ ไป นะครับ นี่ก็คือภาพรวมๆของ NFPA 72 นะครับ ในเวอร์ชัน2019 นะครับ ส่วนรายละเอียดเนื้อหาภายในเนี่ยนะครับ พวกเราสามารถ หาอ่านได้นะครับ โดยการสั่งซื้อมาตรฐานเหล่านี้ นะไปยัง NFPA นะหรือไปยังตัวแทนที่เขาจำหน่ายหนังสือ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถสมัครสมาชิก แล้วก็สั่งซื้อตรงไปที่อเมริกาที่ NFPA ที่อเมริกานะครับ แล้วก็ ถ้าเราเป็น member ก็ได้ส่วนลดด้วยอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปก่อนๆนี้ นะครับ ภาพรวมๆนะครับ มาตรฐานน่าสนใจมาก แล้วก็มีความรู้นะครับให้ในเล่มนี้เยอะมาก นอกจากนั้นเนี่ยตัว handbook เองก็ยังจะมีรูปภาพ นะครับ มีตัวอย่างมีสีสันนะครับ ให้เป็นตัวอย่างเนี่ยน่าสนใจนะครับ จากที่ผมดูมาหลาย ๆ ปีเนี่ยเวอร์ชัน2019 นี่เป็นเวอร์ชันหนึ่งที่น่าสนใจมาก นะครับ ก็วันนี้ก็คงจะ ให้ข้อมูลคร่าวๆแบบนี้นะครับ รอบหน้าเดี๋ยวคงได้มาดูกันใหม่ว่าเรามีมาตรฐานตัวอื่นตัวไหนบ้างนะครับ มาแนะนำให้พวกเรารู้จักกันนะครับ วันนี้ก็คงจะเพียงพอสำหรับ มาตรฐานเล่มนี้สักเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ วันนี้ขอบคุณครับ